โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Undying Part ที่ สี่ กันแล้วนะครับ อยู่กับผมโต้นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันต่อเลยดีกว่า หลังจากที่มันค้างคาใจอยู่นิดนึงอะนะ ค้างคาใจเรื่องอะไรหรอ มีคนนึงมาเม้นบอกว่าที่ผมเนี่ย ตีเบาเนี่ย โอเค มันเป็นเพราะ symptom ใช่ไหมก็คืออาการ แล้วทีเนี้ยอาการผมอะ มันบอกอยู่ว่าถ้ามีของอยู่ในตัวจะทำให้ damage อะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ผมมาแปลผิดด้วยความที่ผมโง่ภาษาอังกฤษ มันบอกว่า each occupied slot in the backpack change and link attack damage by ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแต่ละช่องอะถ้ามีของอยู่แม้แต่ช่องเดียว คือมันจะลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ผมมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคูณห้าได้ สี่สิบ แล้วผมมีไอเนี้ยอีกสองอันน่ะรวมเป็นลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้โห ตีมดตายก็บุญแล้ว ผมบอกเลย ถ้าโอเค ถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะเอาหนังสติ๊กเก็บไปก่อนเลย เพราะเขาแนะนำมาเหมือนกันนะว่า หนังสติ๊กเก็บไปก่อนได้เลยครับ ลูกก็ยิงไม่ได้อยู่ดี แล้วที่เหลือผมก็จะเก็บให้หมดเลย ทีนี้ผมก็จะได้ไปเคลียร์ซอมบี้ข้างนอกบ้าน นี่ไงเห็นไหม damage ลบไปหนึ่งร้อยยี่สิบครับทุกคน ไม่กอด เดี๋ยวผมลองไปเก็บของก่อน หนังสติ๊กเก็บไปเลย ไม้บอลด้วย เก็บให้หมด ขวดน้ำเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ครับ ถ้าเราจะกรอกน้ำ ไหนดูซิ ดู damage มันต้องลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อ่า นี่ไง ถ้างั้นตอนนี้เวลา เก้าโมงในเกม ผมไปตีซอมบี้อะไรแล้วกันนะ เคลียร์ให้หมดแล้วเราจะได้ไปกรอกน้ำ อ่า เป็นไง แล้วก็ไปหาแมรี่ด้วย เอาน้ำให้แมรี่เผื่อเราจะได้แบบของ อุ๊ย เฮ้ย ลืมใส่ปะวะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เล็งเล็ง เอ้ย อยู่ โอเคคำพี่ อุ้ย ไอแล้ว ไอแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว อุ้ย มากันเพียบเลยทุกคน สวยแล้ว เฮ้ย ลูกแม่มานี่ลูก ลูกแม่ ตั้งหลัก ตั้งหลัก มา อะไรเอ้ย โอ้ย ผมว่าผมง้างแล้วนะ ผมว่าผมง้างพอดีตัวแล้วนะ เออ นี่ไง ตีแรงกันแล้ว อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย ว้าว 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 เฮ้ย อีกแล้ว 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 ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ตายไปแล้วหนึ่งตัว ง้าง ปิ้ง ชัด ตี โอเค เฮ้ย มันจะกัดลูกแล้วเหรอ ไม่กัด ไหน มีอีกไหม มีอีก มาดิ มาดิ ก็ อุ้ย อุ้ย ก็วาย ก็วาย เดี๋ยว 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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว อืม อุ้ย เออ อะไรกัน โอ้ หิวตาย ไป ไป ยังด่วน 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 เดี๋ยวหิวตาย <laughs> เวรกรรมแท้ มาคุณตำรวจครับ โอ้ย หวดเราไปหนึ่งทีหวด อุ้ย อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันเก่งจริงๆนะ ตำ ไอ้ซอมบี้ตำรวจเนี่ย เฮ้ย มันมาอีกตัวแล้วว่า ทำไมมันมา ทำไมมันมา กลับมาก่อนลูก กลับมาก่อน เฮ้ย ทำไมมันมา เฮ้ย ไอดังไปหรือเปล่า แอนลิง หืม โอเค เข้าไปแล้วออกมา โอ้ ลำบากจังเลยอะ โอ้โห เลือดมันเพิ่มหรือเปล่า อืม อ๋อ ถ้าเป็นซอมบี้ตัวอ้วนอ่ะ มันจะหนา มันจะตัวหนา โอเค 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 อืม โอเค ผมต้องกะระยะดีๆแล้ว โอเค สวยงามอยู่ สวยงามอยู่ แห่ให้มันแห่ก่อน แล้วก็ฟาด โอเค ให้มันแห่ มันแห่ แล้วก็ฟาด ไม่ต้องแห่ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องแห่ก็ได้ แป๊บนึงนะลูกนะ แป๊บนึงนะลูกนะ แม่ว่าแมรี่ต้องมีอาหารให้เราแน่ๆ มามามา มา ผมจะไม่เดินเข้าไปหาแล้ว ผมจะให้มันเดินมาหา อืม เฮ้ย โอ้โห เต็มเลยอะ เต็มเลย เราแบบ take down จากข้างหลังไม่ได้ <laughs> แบบ one hit kill อะ อ่ะ มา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 ง้างรอ หุ้ย อ้วนอีกแล้ว อ้วนอีกแล้ว ต้องใจเย็น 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 โอเค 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 ใจเย็น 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 ปิงชาร์จ ปังย่า อืม ตี อีกทีเดียว อีกทีเดียว วีด ปังย่า โอเค สวยงาม เริ่มเก่งขึ้นแล้ว ตีได้แค่อีกสี่ครั้งงั้นนะ ไอ้เรื่องใช้แฉลง โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เอ่อ เก็บของจากพวกซอมบี้พวกนี้ก่อน แล้วเอาไปเก็บในลังในบ้านนะครับ แล้วเราก็ค่อยเอาขวดน้ำออกมากด อ่า เป็นไง โอ้ย ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ คือผมแบบอ่อนภาษาอังกฤษไง เวลาจะแปลมันก็จะแปลแบบผิดๆนะครับ ความเข้าใจมันพอมันผิดปุ๊บเกมก็เลยแบบเล่นยากไปเลย อ๋อ แล้วเขาก็บอกอีกว่าให้ผมอ่ะคราฟแฉลงไว้ เพราะแฉลงมันดีมากนะครับ ไอ้นี่ไง เสร็จเลยครบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขวดน้ำมาเติมน้ำ ไอ้ยา ดีใจจังเลยอ่ะ <laughs> select craft เอ้ย อ่ะ ยัง craft ไม่ได้ ไม่เป็นไรลูก อ่ะ ดูแม่ไว้นะ อืม หุย จริงปะเนี่ย โอ้ย <laughs> ดีใจ แล้วก็ไปกดน้ำนะ เดี๋ยวหิวตาย เดี๋ยวหิวตาย ถ้ารีบกินมันจะ เอ้ย นี่ไง unlock ได้ เขาบอกว่าได้ของดีครับ เฮ้ย โอ้โห ดีจริง ดีจริง กินแม่งตรงนี้แหละ เอ่อ แอนลิงกินเลย แอนลิงกินเลย อ่ะ ลูกกินลูก เอ้ย ดีจังเลยเนาะ มีอาหารด้วยอ่ะ เฮ้ย ให้โคดี้เติมได้ไหม โคดี้เติมได้ เออ ดีมาก หมดบ่อแน่ๆเลย หมดบ่อจริงด้วย <laughs> เกลี้ยง เอื้อ หมดแล้วอ่ะ เอ่อ โคดี้เปิดได้ไหม โคดี้ยังเปิดไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ต้องสอนโคดี้ไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย เก็บ เก็บ นี่ผมจะแงะให้หมด แงะทุกอย่าง มาเลย นี่แน่ อุ้ย โอ้โห ของดีจริงอ่ะ ทุกคน มันดีจริงๆเลย มันดีจริงๆเลย อ่า แก๊ส เจอแล้ว เดี๋ยวไปเก็บก่อน เราต้องใช้แก๊สสี่อัน ใช้เฟืองสี่หรือห้าเนี่ยแหละจำไม่ได้ แล้วก็ plate เหล็ก metal plate นะครับ ใช้สิบอันเลยอะ เยอะจัด แต่ว่าผมอยากทำ small shovel ก่อนอะจะได้เอาไปปลูก herb ได้ครับทุกคน ทุกอย่างก็จะ happy วิซอมบี้อยู่หลังบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวหวดให้ดู เดี๋ยวหวดให้ดู confirm อ่ะ โคดี้มาทำลูก แต่แม่ไปเก็บของก่อน วิแต่ท่อเหล็กจะพังแล้วว่ะ มา อุ้ย มันอยู่ใกล้เกิน เฮ้ย อย่ามายุ่งกับลูกฉัน อย่ามายุ่งกับลูกฉัน บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันไง ฉันเก่งขึ้นแล้วเว้ย <laughs> แมรี่ต้องมีอาหารให้เราแน่เชื่อแม่สิ แมรี่น้ามาแล้ว เอ้าไม่มี ไม่มีคนอยู่ What จริงปะเนี่ย แมรี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ แมรี่ลูก แมรี่หายไปไหนลูก หรือว่าเราอาจจะต้องไปพรุ่งนี้เช้า โอ้โห โอ้โหลบห้า ตายก่อนไหมเนี่ย อุ้ย หลุมศพ อย่าบอกนะว่าไหลตายอะ <laughs> อะไรอะ เหมยลี่เฉิน หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่ง แม่คะ หนูขอโทษที่หนูไม่ได้อยู่ที่นั่นตอนที่แม่ต้องการหนูมากที่สุด แต่หนูรู้ว่าทุกคนน่ะเข้าใจว่าทำไมหนูถึงย้ายมาอยู่ที่นี่ อ๋อ แสดงว่าย้ายจากจีนมา มา มาอเมริกา พ่อคอยสนับสนุนหนูอยู่ตลอดเวลาเลย เขาโทษฉัน ฮะ ประโยคแปลกๆ หรือผมแปลผิดอีกแล้ว เขาโทษฉัน เขาบอกว่าฉันทิ้งครอบครัวของเรา หึ แม่ เกิดอะไรขึ้นหรอ ไม่มีอะไรจ้ะลูกรัก นี่คือคุณย่าของหนูเอง ลูกไม่มีโอกาสได้เจอคุณย่าเลย แต่คุณย่าเขารักหนูมากๆเลยนะ อะไรอะไหลตายแล้ว เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอีกอะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวจริงนะ นี่คืออะไร อันนี้น่าจะพ่อเราแน่เลย จาขอบมัว เฮ้ย จาขอบ ฉันคิดว่าคุณปลอดภัยดี นี่มันเป็นไปไม่ได้ เอ้า หลุมศพจาขอบ ผมว่าหลอน แม่ นั่นใครเหรอ เฮ้ย ก็พ่อไง จุดจุดจุด ไม่ต้องห่วง เออ ไม่มีใครหรอก ไปกันต่อเถอะ เฮ้ย ทำไมหลุมศพจาขอบถึงมาอยู่ตรงเนี้ย ทำไมเราถึงเห็นหลุมศพจาขอบอะ หลุมศพอีกแล้ว โคดี้ อุ๊ย เอ้า โคดี้ ไม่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  โคดี้อยู่กับแม่ก่อน โคดี้ โคดี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราทำลูกตายเหรอ โอ้โห ต้องเลือกอาการอีกแล้วครับ โอ้โห อันนี้คือแอนลิงเนี่ย ค่าความหิวจะลบลงไป ยี่สิบ ก็คือต้องไม่หิวน้อยกว่า ยี่สิบอะแล้วอันเนี้ย Deadly Gambling สุ่มเปลี่ยนเหรอ สุ่มเปลี่ยนอาการของแอนลิงทั้งหมด แล้วก็รีเซ็ตเวลา อ๋อ รีเซ็ตใหม่เหรอ รีเซ็ตเวลาในการเป็นอาการเหรอ อืม ผมว่าอันนี้ดีแหละ ถ้าไม่อะไรเกี่ยวกับอาหารนะนะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ ต้องลองแล้วทุกคน โห ตอนนี้หิวแล้ว ไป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  เดี๋ยวเราต้องไปที่ subway ก่อน โดยด่วนแบบโดยด่วนจริงๆ ทำไม้เบสบอลได้ไหม โอเค ทำได้ โอ้โห งั้นก็ตีซอมบี้เบาเลยดิ เพราะเราต้องเอาชะแลงไปด้วยทุกคน ไม่เป็นไร เอาไปก่อน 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 เดี๋ยวมันต้องใช้อยู่แล้วอะ ซูเปอร์มาร์เก็ตไว้ก่อน โอ้ย นี่มีที่โผล่มาเต็มเลย เฮ้ย ผมว่าเราไปแงะ นี่เออเนี่ย รอบๆนี้ก่อน นี่ไง นี่ไง อาจจะเจออาหารอีก อ่ะเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน เราต้องคอยแงะของจริงครับ โอเค ได้แก๊สโซลีน เฮ้ย อันนี้ อันนี้ เออ ผมไปดูคลิปมาแล้วเห็นว่าให้ซ่อนโคดี้ได้ โอเค คือจริงๆอ่ะ เราควรเคลียร์ซอมบี้ก่อนแหละ แต่ว่าผมแค่อยากจะหาอาหารก่อนอะโอ้โห ไม่มีเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอเดี๋ยวยาวทำทำไม่ได้ เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเอาโคดี้ออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์ของให้หมดเลย แล้วก็ตีซอมบี้ก่อน ตีซอมบี้เสร็จแล้วค่อยกลับมาแงะต่อ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย แม่ แม่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรไปซะทุกอย่างแล้วนะ เดี๋ยวผมอะจะช่วยเอง เฮ้ย ลูกทำอะไรได้อะแม่หวังว่าลูกอะจะได้เรียนรู้มากพอ แล้ววันนั้นน่ะ ลูกก็ไม่ต้องการแม่อีกแล้ว โห เศร้านะ แม่รู้ว่าลูกทำได้ เก่งมากโคดี้อุ้ยจริงด้วย ถ้างั้นแม่ก็พักผ่อนได้แล้วสิเออโล่งใจจัง ขอบคุณมากโคดี้ แต่ก็อย่ามาขวางทางแม่กันแล้วกัน เอ้า <laughs> ทำไม เอาอันนี้แล้วกัน เอ้ยไม่เอาไม่เอา อันนี้นี่นี่อ่า ต้องชมลูกว่าลูกเก่ง ขอบคุณครับแม่ แต่ผมคิดว่าแม่เก่งกว่า เอาปากหวานเนาะมาดู skill กัน เฮ้ย หาของเหรอ Cody can collect and unlock เอ้า เออ Cody can farming and finishing thing เอ้า Cody can find hidden item หุย โคดี้หาของที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยเหรอหุยดีวะ เอาอะไรดี อันนี้แล้วกัน ให้โคดี้คอยเก็บของให้เรา แล้วเราก็จะได้เดินตีซอมบี้อย่างสบายใจ ฮ่าฮ่าเฮ้ยผมจะตายอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีอาหาร ทำอันนี้ก่อนครับ ทำผ้าพันแผล เฮ้ย โคดี้ทำได้ปะเอ้า โคดี้ทำได้ด้วย ตายละ เฮ้ย ทุกคนผม ผมจะตายแล้ว ฮิวก่อน โอเค ฮิวฮิวฮิวไป โคดี้ลูกไป โคดี้มาซ่อนก่อน เดี๋ยวแม่จัดการเอง อืม เดี๋ยวแม่จัดให้ มาดิ มาดิ อืม โอ้ไม้เบสบอลแอบเบานะ อืม เราต้องเคลียร์ซอมบี้ครับ เช็ครอบๆให้ดีๆ ของอะไร โอเค ดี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 เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มา ไอ้หนุ่ม โอ้โห ขนาดเอาของอันนั้นวางแล้วนะ โอเค ตรงนี้มีผมจำได้ว่ามี มีสองตัว โอเค เฮ้ย มานี่ดิ ตัวเดียวพอ ตัวเดียวพอ โอเค นั่นแหละ สวย อืม อ๋อ เพราะว่าเราใช้ไม้เบสบอลมันเลยแบบไม่แรงเท่าท่อเหล็ก อืม มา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 ตั้งระยะ ตั้งระยะ ชาร์จเต็มแล้วก็ฟาด โอเค สวยสวยสวยอุ้ย โอ้โห มีของเต็มเลยครับ อ่า โอเค ได้อาหารแล้ว เปิดได้ไหม อันนี้คืออะไรอะป้าเอ้ย มันล็อก ฉันว่าข้างในมันต้องมีของที่ใช้ได้แน่นอน อ๋อ โอเค ใช้ lockpick เปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเอา lockpick เปิด อันนี้คือหอส่งสัญญาณ อ่า อันนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาแงะ ว่าไงอะแกถ้าชาร์จเต็มดีสุดครับ เพราะว่าซอมบี้มันจะ knock back ไปข้างหลังด้วยถ้างั้นผมก็พังตรงนี้ได้ดิ Yes sure อื มมานี่ซอมบี้เห็นฉันเห็นฉันจงเห็นฉันโอเค อืมอืมอืมอุ้ยเหี้ย <laughs> อุทานอุทานเลยแม่งเอ้ยโอ้ยใจหายหมด ไม่ต้องชาร์จเต็มตัวนี้ไม่ต้องชาร์จเต็มโอเคเก็บของมาให้หมดมีอะไรเก็บได้เก็บครับตอนนี้วิสวยแล้วสวยแล้วเดี๋ยวก่อนนะจะมืดค่ำแล้วครับเดี๋ยวไปรับโคดี้ก่อนโคดี้เราแม่เก็บของแป๊บนะ โอเคเก็บไปมาก่อนด้วย โคดี้มาออกมาลูกออกมาออกมามา ถ้าผมยังไม่ให้โคดี้กินจะเป็นอะไรไหมอะ แต่มีแป้งครบสองอันแล้วถ้างั้นก็ทำอาหารได้ที่หนึ่งผมขอทำกินเองแล้วกันนะ ไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นไม่ไหว <laughs> ติดทำเองตลอด เอ้าโคดี้ยูส อ้าวแล้วแม่ล่ะ แม่ก็ต้องกินนะเฮ้ยเดี๋ยวคุณ โคดี้งั้นลูกกินไปเลย ผมทำผ้าพันแผลตื่นมาแล้วก็พัน นี่ผ้าพันแผล โอเค ทำได้แค่อันเดียว โอเคใช้เลยใช้เลยอ๋อทำได้สองอันครั้งหนึ่งทำได้สองอัน เนี่ยแล้วตื่นมาแล้วเลือดก็หาย หายไปสิบแน่ โอ้โหนี่เราแบบแข่งกับเวลาจริงๆครับครั้งนี้ เลือกอาการอีกโอ้โอ้โหลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ attack damage ไม่เอาไม่เอาอ่าอันนี้ได้อันนี้ได้เพราะเราไม่แบกของเยอะอยู่แล้ว อุ้ยของหล่นลงหมดเลย เดี๋ยวผมขอเปิดช่องกระเป๋าก่อนนะขอดูก่อน อ๋อมันจัดระเบียบกระเป๋าเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่เก็บเยอะอยู่แล้ว อันนี้ที่พังเก็บไว้ก่อนอ่ะอันนี้ยังพอตีได้อยู่เอามาเฮ้ยหรือเราซ่อมโต๊ะได้วะ ยังต้องใช้ไม้แพงสองอัน อันแป๊บนึงนะต้องใช้ไม้แพงสองอันเฮ้ยหรือผมอัปเกรดต้นโอ้ยท่อนไม้ไม่พอโอเคเดี๋ยวเอาแฉลงไปก่อน ไปแงะของที่นู่นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านค้าก่อนเลยเพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีของ นี่ถ้าเราตีได้ไงครับชาร์จฟาดอ่าได้แล้วได้แล้ว โอเค หุ้ยมีโน้ต นี่ไงสามสามศูนย์รหัสเฮ้หวังขอบคุณที่คอยดูแลร้านให้ฉันนะนายนี่ช่วยชีวิตฉันไว้จริงๆก็ในเมื่อนายเฝ้าร้านให้ฉันน่ะฉันมีของเล็กๆน้อยๆทิ้งไว้ให้ในเซฟนะรหัสก็คือสามสามศูนย์ Hope the day fly by for you แปลว่าอะไรขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้โบยบินเงี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโดยเจ้าของร้านนะครับ Grace อันนี้มีอะไรบ้างโคดี้มาเก็บมาโคดี้เก็บเป็นแล้ว อันนี้เราเก็บได้วิ charcoal สามสามศูนย์ สามศูนย์ Open มีอะไรไหม <gasps> First Aid โอ้ย canned meat โอเคเฮ้ยเรากินก่อนดีกว่าเราต้องกินเราต้องกินเอ้า <laughs> canned <laughs> canned meat ลูกกินได้คนเดียว มัน first aid เราใช้เลย โอ้ยรู้สึกสดชื่นครับ รู้สึกสดชื่นขึ้นมากระจิ้ง เฮ้ยจริงๆผมให้โคดี้เก็บบ้างก็ได้นะเนี่ย ผมเก็บเองคนเดียวตลอดเลย ผมชอบลืมอ่ะ อันนี้คืออะไร manual คู่มือ ดูเหมือนว่าเราจะเรียกพวกซอมบี้มาได้นะ ถ้าเราใช้ไอ้ลำโพงยักษ์อะ megaphone เออ มันไม่ค่อยแข็งแรงฮะ ดังนั้นเราเลยใช้ได้แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงต่อครั้ง พยายามอย่าไปเรียกพวกมันมาเยอะล่ะ นอกจากว่าได้ขุดหลุมศพของคุณไว้แล้ว โอ้โห โหดจังเลยอ่ะ นี่แงะแงะแงะเอ้ยโคดี้แงะได้ปะโคดี้แงะไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยโคดี้แงะได้ว่ะ สุดยอด สุดยอด เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคดี้ลูก โคดี้ เรามีของรีแล้ว โคดี้ช่วยแม่หน่อยสิลูก อ๋อกระเป๋าเต็ม โอ้ ตายแล้ว ต้องกลับไปก่อน เฮ้ย ร้านนี้เข้าได้ ร้านนี้ใช้ชะแลง เฮ้ย แงะไปก่อนได้ไหม แงะไปก่อน เฮ้ย หรือว่ามันแงะทีนึงแล้วมันเข้าทีนึงเงี้ยหรอ น่ากลัว แต่เดี๋ยวค่อยมา <laughs> เฮ้ย ผมว่าผมทำแพงไม้ได้แล้ว ผมจะ อัปเกรดโต๊ะซ่อมก่อน ทำแล้วได้กี่อันนะ อุ้ยได้อันเดียวหรอ ต้องใช้ ใช้ท่อนซุงอีกห้าอัน เอ่อ โคดี้กิน แล้วก็เราก็กินอันนี้ เอาโคดี้กินแค่อันนี้ได้เหรอ งั้นให้ลูกกินไปเลย แล้วเราก็ดูซิว่าเรายังทำไม่ได้ครับ งั้นต้องรีบกลับ รีบกลับไปเอาเห็ดไปเอาอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมไปเอ่อปลดประตูรั้วข้างหลังร้านก่อนนะครับ จะดูว่ามีอะไรบ้าง อ่า นี่ โคดี้ดูไว้นะ ดูแล้วจำ เฮ้ย อุ้ย ชำแหละรถได้ อย่าบอกนะ อุ้ย อุ้ย ชำแหละรถแล้วได้เศษเหล็ก โอ้ ตายแล้ว ทำไมมันของดีอย่างนี้ล่ะ <laughs> นี่คืออะไร เราเข้าได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ที่เก็บของ นี่คืออะไร เปิดกล่องก่อน เฮ้ย มันเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน อันนี้น่าจะเป็น safe house แล้วนะ มีโน้ตด้วย มีข่าวลือว่าแถวๆนี้บางอย่างกำลังพังพินาศ ฉันต้องซ่อมรถแล้วก็ออกไปจากที่นี่ เอ่อ โน้ตจากเจ้าของร้านซ่อมรถ อ๋อ นี่คือร้านซ่อมรถเหรอ อุ้ย ดังดังดัง เฮ้ย มีซอมบี้ เดี๋ยว เฮ้ย โคดี้ โคดี้วิ่ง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  ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ตกใจ <laughs> ตกใจเลย ออกไปก่อน โอเค ร้านซ่อมรถเดี๋ยวค่อยมา แงะเองเลย โคดี้ไม่ต้องแงะละ ไอ้ อาหาร เฮ้ย เรากินได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ทำแล้วโคดี้กินได้คนเดียวอีกนะ เห็ด เห็ด โอเค เห็ดยังไม่ย่อยสลายนะ แล้วก็เราไปที่นี่กันครับ ร้านที่ผมแงะไว้อะ คือตอนเนี้ย ถ้ามันยังไม่พร้อมอะ มันยังไม่สามารถ ไปทำ quest ต่อได้จริงๆ เฮ้ย แมวเหรอ แม่ ได้ยินไหม เสียงเหมือนแมวเลย เฮ้ย แมวจริงด้วยเหรอ แม่ว่าก็ใช่แหละ แต่อย่าเพิ่งรีบนะ เรายังไม่ชัวร์ว่าที่นี่จะปลอดภัยดีหรือยัง แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีพวกคนเลวแล้วนะ แม่ได้โปรด มันดูเหมือนหิวมากเลย เราให้อาหารมาได้ไหม โอ้โห ให้อาหารแมว เรายังไม่มีจะแดกเลยลูก โอเค โอ้โห โอเคอีก บางทีเราอาจจะหาอาหารแถวนี้ได้ก็ได้นะ แต่ต้องระวังด้วยนะ โอเค ได้ครับ คือผมจะหากินเองไงแหละ ไม่ได้หรอก เปิดเลย เฮ้ย อาหาร โอ้ย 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 เต็มไปหมดเลย เบียร์ สองจุดห้า เหรียญ ไวน์ขาว สามจุดห้า เหรียญ Try out house special V คืออะไรผมไม่เข้าใจ แงะได้ อ่ะ ไหนโคดี้มาทำสิ เออ เก่งมากลูก เฮ้ย เฮีย เฮีย ไอ้บ้า เฮ้ย มาได้ไง มาได้ไง โอ้โห ตัวหนาด้วย ตัวอ้วนด้วยทุกคน โอเค อีกทีเดียว อีกทีเดียว ขอร้อง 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่งไง อื้อหือ ไอ้ ป้าเอ้ย อู้ ใครจะไปคิดว่ามันจะอยู่วะ เอาเป๋าเต็มอีก มีอะไรไหมเนี่ย อันนี้ โอเค ไม้เบสบอล อันนี้กัน ทิ้งไปเลย ทิ้งไปก่อนก็ได้ เอาอันดีมาแล้วกัน โอเค เอา bandage มาก่อน bandage เก็บ เดี๋ยวไม้เบสบอลใส่ก่อน แล้ว bandage ใช้เลย โอ้โห ใครจะไปคิดว่ามันจะอยู่อะ เฮ้ย โอ้โห ของดีอีกแล้ว ให้อาหารแมวหน่อยก็ได้ อ่ะ นม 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 ไหน เฮ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ย อยู่ตัวเดียวด้วยอ่ะ โอ้ย น่าสงสาร เอาบังอีก แม่ดูสิ นั่นลูกแมว โอ้ย ลูกแมวจริงๆด้วย โอ้ น่าสงสารจัง อยู่รอดแค่ตัวคนเดียว น่ารักจังเลย แม่ดูสิ ดูกระดิ่งสิ มันมีบางอย่างเขียนไว้ด้วย มันเขียนว่า ฮีโร่ อ๋อ แมวชื่อฮีโร่ นั่นต้องเป็นชื่อแมวแน่เลย ดูสิว่ามันหิวแค่ไหน ตัวมันสั่นด้วย โอ้โห น่าสงสาร กินซะนะฮีโร่ หวังว่านี่อาหารนี่จะพอสำหรับนายนะ อือหือ เออ กลับไปก่อน กลับไปก่อน อย่าตามมานะ อะไรอะ เฮ้ย ขุดของได้ด้วยเหรอ มันกำลังขอบคุณเราเหรอ เออ แม่ แม่คิดว่างั้นนะโคดี้ ขอบคุณมากฮีโร่ แม่ เรามาหาฮีโร่บ่อยๆได้ไหม ไม่มีปัญหาเลยโคดี้ แน่นอน แน่นอนดิโคดี้ without doubt แปลว่าอะไร แบบไม่ต้องสงสัยเหรอ อันนี้ละกันแบบดูหนักแน่นดี ลูกจะได้แบบมีขวัญกำลังใจ ยิงเหรอแม่ ขอบคุณนะ ให้ของเพียบเลย แล้วเรามาดูว่าเราเก็บ อุ๊ย ช็อกโกแลต อุ๊ย เดี๋ยวมันขุดไม้เบสบอลมาได้ด้วยเหรอ <laughs> เก็บไม่ได้แล้ว มันมีแต่ของน่าเก็บเต็มไปหมดเลยทุกคน งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาเก็บแล้วกันนะ เฮ้ย เสียงซอมบี้มาอย่างงี้ ซอมบี้เกิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย หิวอ่ะ กินอะไรก่อนได้ไหม เรากินได้ไหมเนี่ย ทำไมเรากินไม่ได้เลยสักอย่าง อ่ะ นอนก็นอน ทำไมเรากินอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง โห อันนี้คืออะไรอะ คือกินอาหารไม่ได้หรอ อันเนี้ย อันลิง อันนี้คือใช้เครื่องมือไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย เราทำอาหารไม่ได้จริงเหรอ ผมต้องเลือกอันไหนวะเนี่ย เอานี่แล้วกัน กินอาหารไม่ได้ รักษาแม่งอย่างเดียว ไป ขาดแอลกอฮอล์ อ๋อ ถ่านไว้ทำแอลกอฮอล์ได้ พวกกระสุนกระสุนนี่ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม โอเค ทิ้งไว้นี่ก่อน ของเต็มบ้านหมดครับ ไป ผมว่าซอมบี้ต้องเกิดนอกบ้านด้วยแล้วแน่ๆเลย ผมรู้สึกได้ เออ ง้างเหรอ ง้างเหรอ เอาดี เอาดี เหมือนมันจะกินโคดี้เลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ดูก่อนสิว่าเราทำอาหารให้ตัวเราเองกินได้ไหมเนี่ย แต่ไม่น่าได้แล้วล่ะ นี่บวกสามสิบเลย อ๋อ นี่ไง มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ หกสิบ สี่สิบ หกสิบ สี่สิบ เฮ้ย อย่างน้อยได้อาหารมันตั้งสี่อันเนี่ย แต่ติดที่ว่าเรากินไม่ได้แล้วนี่แหละ <laughs> ต้อง ต้องไปหายา ติดอย่างเดียวอะ อยากได้โชเวลล่ะครับ อัปเกรดได้ยัง ไม้แพง โอ้โห อีกอันเดียวเองทุกคน ดูดิ เหล็กมีเพียบเลย เหล็กเฟ้อเลยแต่ทีเนี้ย โอเค ทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านนู้น เก็บมาลูก เศษพงเศษผ้า มาแล้ว มาขออาหารอีกแล้ว อ่ะ มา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  เอาไม่มี โทษ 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 เฮ้ย ทีหลังเราเอานมติดมาเลยดีกว่า ผมว่าเราไปตีซอมบี้ตรงนั้นได้ ตรงรถอะ มันจะไม่มีอาหารจริงๆเหรอ เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วครับทุกคน มา อืม อือหือ มันเดินเตะอะ ซอมบี้มันเดินเตะ อืม อย่ามายุ่งกับลูกฉัน อุ๊ย ไอ้บ้า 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 โอ้โห ยิ่งเจ็บง่ายๆอยู่ตอนนี้ ตายละ มันร้องใหญ่เลย มันมีกี่ตัววะนะ ตัวเดียวพอนะ อืม อืม knock back ไป knock back ไป ทีเดียว โอเค เฮ้ย เสร็จ โอ้โห ฉันอยากได้ไม้ ไม่มีไม้แล้วครับทุกคน ไม่มีแล้วอะ ผมอยากได้ยาด้วยนะ จริงๆ อุ้ย ออกมาอีกฟากนึง มีอาหารไหมถังขยะ เศษเหล็ก เศษผ้า <laughs> ว่าจะไม่เก็บแล้ว นี่ตีได้ เฮ้ย ถ้างั้นเราก็ได้ไม้ดิ ใช่ปะ ใช่ อ่า ได้มาสองอัน วิ เปิดประตูได้ครับ เปิดได้ แต่ว่าไปต่อไม่ได้ อ๋อ มันเชื่อมกัน มันเชื่อมกัน เฮ้ย เราไม่มียา อี เฮ้ย เราแงะได้เหรอ เอ้า แงะได้ โถ แล้วก็ไม่บอก เราจะได้อะไรอ่ะ เออ หืม ไปทำโต๊ะ ไปทำโต๊ะ โอเค รีบไป รีบไป โทษ โทษลูก โทษ โทษ โคดี้ เก็บก่อน เฮ้ย กลับก่อนดีกว่า กลับก่อนดีกว่า โอ้โห พอมีอาหารแล้วก็ เลือดก็จะหมด คือจริงๆผมจะแอบไปเล่นก่อนก็ได้เนี่ย แต่ผมไม่ทำไง เพราะเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น <laughs> ต้องการความตื่นเต้นในชีวิต โอเค ไม้แพง ทำ หนึ่งอัน โอเค ตื่นเต้น ตื่นเต้น ทำโต๊ะอัปเกรด โอเค จะให้โคดี้ลองทำตลอดเลย โอเค ต้องใช้ wood โอ้โห wood อีกหนึ่งอัน โอเค อันเดียวพอ อันเดียวพอ รีบกลับ รีบกลับ รีบไป รีบกลับ คือต้องขออภัยด้วยครับ ทุกคนอาจจะสังเกตแล้วแหละ ผมพูดเสียงแหบๆอย่างเงี้ยคือไม่ใช่อะไร ผมพูดเสียงเต็มไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่คอนโด แล้วก็เดี๋ยวมันจะเสียงดังมากเกินไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆผมอยากแบบเข้ามาเล่นบ่อยๆ แต่ว่ามันหาเวลาเล่นไม่ได้เลย จะเล่นตอนกลางวันคนก็อยู่เยอะครับ โอเค ทำได้แล้ว โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าปลูกผักอะ ผมว่าไม่ต้องคุยก็รู้นะ แค่มองตาก็รู้ใจ เฮ้ย น้ำในบ่อหมดหรือยัง หมดแล้วใช่ไหม เราไปเอาไม่ได้แล้วใช่ไหม โคดี้ดูนะ ดูแล้วช่วยแม่ด้วย plant herb เนี่ยแหละ โอ้โห เวลาหกวัน ตายก่อนแน่นอน นี่ไงต้องใช้น้ำจริงด้วย โคดี้ก็หิวน้ำอีก หิวกันหมด ต้นไม้ก็หิว คนก็หิว ไม่เป็นสุขเลยเว้ย <laughs> เนี่ยนะ เครื่องปั๊มน้ำต้องใช้อะไรซ่อมบ้าง เสื้อ หุย เราของพอแล้วนี่ ขาดแต่เสื้อ โอ้โห ไม่น่าไปฉีกเล่นเลย เฮ้ย ผมตายแน่เลยคุณ ซวยแล้ว ทำไงดีอะ ยาก็ทำไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ทุกอย่างทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้จริงๆอะ เสียใจ โอ้โห ซอมบี้อยู่อีก จบแล้วครับ ทุกคน <laughs> จบชีวิตฉันให้เธอ ไหนๆก็จะไหนๆแล้ว จบใช่ไหม ได้ ฉันบวกเลยแล้วกัน มาดิ <laughs> เราอาจจะไม่โดนซอมบี้ตีตายครับ แต่เราจะโดนเลือดหมดตัวเนี่ยแหละ เออ ตีเบาแล้ว เออ หรือเราจะกลายเป็นซอมบี้ไปด้วย เออ ไม่นะ ทำไมชีวิตต้องมาเป็นอย่างนี้ เออ มันตามติดติด มันตามติดติด เออ โคดี้ลูก แม่ขอโทษ โคดี้ เราเติมน้ำไม่ได้แล้ว น้ำลงหมด ตายแล้วทุกคน ตายแล้ว สวยจริงเลยโตโต้ สวยจริงเลย เออ ตายแล้วครับทุกคน ตายเพราะไวรัส consume <laughs> ไวรัสกินกิน โอ้โหย แม่น้ำตาไหลเลย โอเคครับทุกคน งั้น part นี้จะจบลงน่าเศร้าแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอา save เก่าอะมาเล่นใหม่ทีให้มันดีๆเลย part หน้า ผมว่าผมทำได้ดีแหละ part หน้า อันนี้ผมแบบไม่รู้เลยเลยไง โอเคครับ ขอบคุณที่ทุกคนคอยติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครถูกใจเนี่ยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งได้นะครับ จะได้ไม่พลาดถ้ามีคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย